รายการพาแม่เที่ยวในตอนนี้ พวกเราสองคนขอเปลี่ยนบรรยากาศ เข้ามาเที่ยวในกรุงเทพฝั่งพระนครกันบ้างครับ แม้ว่าบ้านพวกเราจะอยู่แค่ฝั่งธนนี่เอง แต่พอคิดดูดีๆแล้ว เราก็แทบไม่ได้ข้ามมาฝั่งพระนครกันเลย เกือบ3 ปีได้แล้วล่ะครับ ที่แรกที่เราจะไปกันในวันนี้ นั่นก็คือท้องสนามหลวง ถ้าตามปกติแล้ว อาจจะไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่มีอะไรมากนัก แต่ในช่วงที่เราไปกันนั้น ได้มีการจัดแสดงประติมากรรม คอนเพเนียมขนาดยักษ์ ของคอศิลปินระดับโลก
วันนี้ก็มาเที่ยวในกรุงเทพบ้างไม่ค่อยได้เข้ามาในกรุงเทพกันเลยล่ะ
อือหือ ครับ
เพราะว่าขับรถไม่ถูกเลยในกรุงเทพอ่ะนี่ยังต้องนั่งรถเมล์
นั่งรถเมล์มาง่ายกว่านะแม่ว่านะ
ใช่นั่งรถเมล์รถไฟฟ้าง่ายกว่าขับรถหลง
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลังนี่คืออะไรเอ่ย
เขาเป็นผลงานศิลปะของ ศิลปินที่ชื่อว่าคอ
ครับ
ก็เอาจริงๆก็ไม่ค่อยเข้าใจความหมายมากเหมือนกันแต่ว่าโอเคมันสวยดีแล้วเขาก็เป็นแบบ
อืม
เป็น pop-up อะอยู่ถึงแค่วันอาทิตย์นี้มั้ง
อืม นก
ก็เลยมาดูก่อน
หนูพอจะรู้ความหมายไหม
ไม่รู้ ไม่รู้เลย
ไม่รู้ว่าเขาสื่ออะไรอ่ะก็เหมือนลักษณะเหมือนแม่อุ้มลูกป่ะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่รู้ไม่ใช่ไม่น่าใช่เอาเป็นว่าช่างความหมายแล้วกัน
ไม่ใช่เหรอ น่ารักดีเอาก็พอจบคือ
เออสวย
อุ้ย
ก็โอเคน่ารักก็โอเค
ฉันได้มาดู
เออประมาณ
โอเค
ว่าแล้วก็ขอถ่ายรูปกันสักหน่อยครับ ที่ต่อไปคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสนามหลวงครับ วัดนี้มีชื่อเดิมว่าวัดสลัก ต่อมาสมเด็จพระบรมราชเจ้า มหาสุรสิงหนาถได้ทรงโปรดเกล้าให้บูรณะวัดสลักขึ้นใหม่ และพระราชทานนามว่า วัดนิพพานาราม และภายหลังรัชกาลที่1ได้ทรงโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อวัดเป็นวัดพระศรีสรรเพชญ์ และต่อมาก็ได้พระราชทานนามใหม่อีกครั้งว่าวัดมหาธาตุ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และเป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชด้วยครับ ภายในวัดมีมณฑปขนาดใหญ่ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส ภายในมีเจดีย์สีทอง ซึ่งเป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุด้วยครับ ภายในพระอุโบสถที่เคยเป็นที่ทำการสังคายนาพระไตรปิฎก ประดิษฐานพระประธานชื่อว่าพระศรีสรรเพชญ์ และอีกจุดที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ก็คือวิหารเป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อหิน พระประธานองค์เดิมสมัยยังเป็นวัดสลัก ซึ่งภายใต้ฐานของหลวงพ่อหิน ยังเป็นกรุพระโบราณที่ทางวัดได้ทำการติดกล้องวงจรปิดเพื่อให้ได้ชมกันด้วยครับ
ก็นานๆจะมีโอกาสเข้ามาเที่ยวในกรุงเทพแบบนี้นะ
ครับ
เพราะอย่างที่บอกอะว่า มันไม่ค่อยชำนาญทางอะ
ใช่มันเปลี่ยนไปหมดอ่ะ
ใช่วันนี้ตอนแรกยังไม่รู้เลยนะว่ารถเมล์สายอะไรมาเพราะปกติได้ใช้
อ่า
รถยนต์แล้วก็ใช้มอไซค์เป็นหลักเลย
ครับ พอขึ้นรถเมล์ไปไม่เป็นเลย
จำสายไม่ได้
ครับ แต่เนี่ยตอนเนี้ย
ครับ
หาทางจะข้ามไปวัดพระแก้วเนี่ย ยังหาไม่ถูกเลยเนี่ยตอนเนี้ย
มันไม่จะรู้ว่า เขาให้ข้ามมาตรงไหนวะ
นี่วนจะรอบสนามหลวงอยู่แล้วเนี่ยวนจะรอบเนี่ย จะนับต้นมะขามได้ว่ากี่ต้นแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
บอก โอเคเดี๋ยวเข้าวัดแก้วได้แล้วก็ว่ากันอีกทีนึง
ต่อจากนั้นพวกเราก็เดินไปยังวัดพระแก้วกันต่อครับ
แล้วตอนนี้พวกเราก็มาอยู่กันข้างในวัดพระแก้วแล้วนะครับ
ครับโอ้
สวยมากนะ
สวย ไหนจะเรียกว่าสวยเหรอเรียกว่าวิจิตรดีกว่าไหม
งดงาม
โอ้โคตรงดงามอ่ะ โอ้โห
มันสวยไปทุ
ใช่ สวยจริงๆนะสวยทุกจุดจริงๆนี่ขนาดวันธรรมดานะ
กจุดเลย ใช่ แต่นักท่องเที่ยวจะเยอะ
ใช่
เท่าที่ฟังจากเสียงโดเนี่ยไม่ค่อยมีคนไทยเท่าไหร่มัน
คนไทยคิดว่าน้อย
น้อยน้อย
ชาวต่างชาติเยอะหนูสังเกตไหมว่าตาม วัดดังๆที่เราไปนะ
ใช่
วันธรรมดาชาวต่างชาติจะเยอะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์คนไทยจะเยอะ
ใช่ก็คนไทยหยุดงานไง
เนาะ เออใช่
วัดพระแก้ว หรือวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ซึ่งชาวไทยสามารถเข้าชมได้ฟรีครับ เพียงแค่แสดงบัตรประชาชนเท่านั้น ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานของ พระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตครับ เนื่องจากภายในพระอุโบสถไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปหรือวิดีโอใดๆทั้งสิ้นครับ สามารถถ่ายได้จากข้างนอกได้เท่านั้น ซึ่งผมเองก็พยายามถ่ายแล้ว แต่อุปกรณ์ไม่เอื้ออำนวยจริงๆครับ องค์พระแก้วมรกตจะมีธรรมเนียมในการเปลี่ยนเครื่องทรงทุกฤดูกาลครับ โดยจะมีเครื่องทรงฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว ในช่วงที่เราไปกันนั้นคือช่วงปลายเดือนพฤษภาคม องค์พระแก้วมรกตยังคงเป็นเครื่องทรงประจำฤดูร้อนอยู่ครับ
เมื่อกี้เราก็เข้าไปไหว้พระแก้วกันมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นเรื่องเล่าแล้วกันเล่าให้แม่ฟังว่า
ครับ
คือเราจะเรียกท่านว่าพระแก้วมรกต
อ่ะ
แต่แม่รู้ไหมว่าองค์ท่านไม่ได้ทำมาจากมรกต
อ้าว
จริงๆมันไม่น่าจะสามารถหามรกตก้อนใหญ่ขนาดที่มาทำพระทั้งองค์ได้อยู่แล้ว
เออแม่ก็นึกว่าเป็น
อ่ะ ตัวเขาเรียกอะไรหินแร่วัสดุที่เอามาทำพระเนี่ย น่าจะเป็นพวกหย
อืม
กเขียวอ่ะ
อืม
แต่ว่าเขาก็มีตำนานนะเพราะว่าจริงๆแล้วท่านไม่ได้ชื่อว่าพระแก้วมรกต
อืมอืม
ท่านชื่อว่าพระแก้วอมรกต คือตามความเชื่อเนี่ยคือเขาเหมือนกับว่าแก้วอมรกตเนี่ยเป็นเหมือน
อ๋อ
แร่พิเศษที่อยู่แบบเกือบจะสูงที่สุดอะ
อืม
หนูจำไม่ได้ว่าไอ้สูงที่สุดเนี่ยมันมีอะไรมันมีอยู่ชื่อหนึ่งชื่อมันยากๆอะจำไม่ได้คือแก้วอมรกตเนี่ยก็จะสูงกว่าเพชรแต่ต่ำกว่าแร่ชนิดนี้
อืม อืม อืมอืม
ทีนี้เขาเหมือนกับประมาณว่าคนธรรมดาเนี่ยไม่สามารถเอาแร่อันนั้นอะซึ่งมันเป็นแบบเหมือนวัสดุของสวรรค์
โอ้
ไปใช้ได้พระอินทร์ก็เลยให้แก้วอมรกตเนี่ยมาทำพระองค์นี้นี่เขามีตำนานประมาณนี้ท่านก็เลยชื่อว่าพระแก้วอมรกต
อืม อืม อะมรกต
เรียกเพี้ยนไปเพี้ยนมาบวกกับว่าองค์ท่านสีเขียวก็เลยกลายเป็นพระแก้วมรกต
อ่าเป็นพระแก้วมร ก็ดีนะเรียกง่ายดี
ใช่ก็วันนี้เขาคนบางคนก็อาจจะเข้าใจผิดว่าทำมาจากมรกตทั้งองค์แต่จริงไม่ใช่เป็นหยก
อืม อืม แม่ยังเข้าใจอย่างนั้นเลย
ซึ่งน่าจะเป็นหยกที่แบบเนื้อดีมากเพราะว่าดูองค์ท่านแบบใสมากเลยนะเหมือนแก้วเลย
เราก็ไม่รู้เราไม่เคยเห็นชัดๆเหมือนกัน
ก็เห็นแต่ในภาพเนาะ
อืม
ได้เห็นใกล้ๆสุดก็ในภาพแหละ
เออก็นั่นน่ะเด็ก
รอบระเบียงคดของวัดพระแก้วยังมีจิตรกรรมฝาผนังที่บอกเล่าเรื่องราวของรามเกียรติ์ครับ ซึ่งแต่ละภาพก็งดงามมาก แค่เดินดูให้รอบนี่ก็ใช้เวลาเยอะมากแล้วครับ อีกจุดที่ไม่ควรพลาดก็คือ ยักษ์ที่คอยเฝ้าประจำจุดต่างๆ ดั่งนายทวารบาล ผู้คอยปกป้องพุทธสถานจากสิ่งชั่วร้ายต่างๆ นอกจากนี้ ยังมีประติมากรรมและศิลปะไทยที่งดงามอีกจำนวนมากเลยครับ และที่สุดท้ายที่เราไปกันในวันนี้ก็คือ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพธิ์นั่นเองครับ ที่นี่ก็เช่นเดียวกับวัดพระแก้วครับ เปิดให้คนไทยเข้าชมฟรีเพียงแค่แสดงบัตรประชาชนครับ ไฮไลท์ของวัดโพธิ์ที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ พระพุทธไสยาสน์ครับ ถือเป็นพระนอนที่องค์ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพเลยครับ ทั้งยังคงความสวยงาม ทำให้เป็นที่ศรัทธาแก่พุทธศาสนิกชนจำนวนมาก และถือเป็นพระพุทธรูปที่มีชื่อเสียงในหมู่ชาวต่างชาติที่มาเยือนด้วยครับ อีกจุดหนึ่งที่โดดเด่นไม่แพ้กันก็คือ มหาเจดีย์สี่รัชกาลครับ ซึ่งเป็นเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 4 ครับ
ครับตอนนี้ก็ยังอยู่กันในบริเวณวัดโพธิ์นะครับ
ครับ
ก็สนุกเนาะ
สนุก
ใช่
แต่อันนี้ดีโล่งดี
จริงๆต้องบอกว่าอย่าง วัดพระแก้วอ่ะ
ครับ
ก็ไม่ได้มาเป็นโห20 กว่าปีแล้วมั้ง
ใช่ใช่
มาตั้งแต่สมัยเด็กเลย
ใช่ตั้งแต่หนูยังเด็กๆเลยอ่ะ
ใช่ วัดโพธิ์ที่ก็ ไม่ได้มานานแล้วเหมือนกัน
ใช่
วันนี้ก็
ฉ่ำเลยเดินถ้าฉ่ำเลย
เดินอย่าง หมดวันไปกับการเดินนะส่วนใหญ่
โอ้โห แต่สนุกนะ
ใช่แต่ก็
สนุกจริงๆ
เหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยด้วย
ครับแต่ก็ยังดีที่อากาศสดใสเพราะช่วงนี้จริงๆฝนตกทุกวันเลยนะ
ใช่โหแต่วันนี้นะ แบบเหมือนกับให้เราเที่ยวอ่ะ
เออโอกาสเป็น
ให้เราได้เที่ยวจริงๆค่ะอากาศเป็นใจให้เราหนีพ่อเที่ยว
อากาศเป็นใจ อืม เพราะว่าจริงๆเมื่อวานน่ะเราตั้งท่าจะมาแล้วแล้วฝนตก
ใช่ไหม เอ๊ะจริงๆคลิปนี้เราต้องบอกว่าคลิปหนีพ่อเที่ยวเนาะเพราะวันนี้พ่อไม่ได้มา
หนีพ่อเที่ยวเพราะวันนี้พ่อไม่มา
ต้องบอกเลยครับว่าที่เรามากันในตอนนี้เป็นวันเดียวกับที่เราไปพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ซึ่งใช้เวลาตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยครับ เรียกได้ว่าหมดทั้งแรงและพลังไปเยอะมาก ทั้งจากการเดินจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง และการเดินชมในแต่ละที่ แต่ก็คุ้มค่าเต็มอิ่มมากเลยล่ะครับ เสียดายก็แต่เวลาที่ไม่พอให้เดินชมให้ทั่วละเอียดทุกที่ครับ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หรือจะคอมเมนต์มาพูดคุยกันก็ได้ครับ สวัสดีครับ